สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวไฟสปอตไลท์หน้าวีสตรอมหกห้าศูนย์ ที่ผมได้ติดใหม่เมื่อตอนเย็นนะครับว่าความสว่าง มากแค่ไหนแล้วก็จะปรับองศาของไฟด้วยนะครับเพราะเพิ่งติดยังไม่ได้ปรับองศาไฟ เดี๋ยวเราจะมาปรับองศาไฟกันครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟสปอตไลท์ที่ติดใหม่นะครับ พอเปิดปั๊บก็จะสว่างมากนะครับ เป็นไฟ สี่สิบ วัตต์นะครับ เป็นหลอดไฟขนาด สี่สิบ วัตต์ ที่ผมซื้อมาติดแทนหลอด สิบ วัตต์นะครับ ที่ขาดไปข้างนึง ที่แรกว่าจะซื้อหลอดเดิมนะครับ แต่ว่าไปดูที่ร้านแล้วว่าตัดสินใจซื้อตัว สี่สิบ วัตต์ดีกว่า น่าจะโอเคกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะตั้งองศาเป็นแบบไหนนะครับ ดูความสว่างที่ส่องไปข้างหน้านะครับ อันนี้เปิดสปอตไลท์ สี่สิบ วัตต์คู่บนนะครับ ที่ติดใหม่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะลองปิดดูนะครับ ว่าไฟ ที่ติดมากับรถสว่างแค่ไหน อันนี้จะเป็นไฟที่ติดมากับรถนะครับ จะสว่างประมาณนี้ ถ้าผมเปิดไฟสปอตไลท์ตัว ที่ผมติดใหม่นะครับ ก็สว่างประมาณนี้ สว่างมากครับ เดี๋ยวจะมาปรับองศานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ลองเดินอยู่ไกลๆรถนะครับ ว่า ความสว่างรถมันจะ สว่างแค่ไหนนะฮะ รู้สึกว่า จะจ้ามากเลยฮะ อันนี้เป็นไฟ สี่สิบ วัตต์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ห่างจากรถประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรนะครับ รู้สึกว่าไฟสว่างมากนะฮะ เดี๋ยวจะลองปรับลงอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวจะปรับลงอีกนิดนึงนะครับ นี้ก็ได้ปรับลงแล้วนะครับ ให้มันก้มลงอีกนิดนึงนะครับ ดูความสว่างวันนี้ก็สว่างมากแล้วฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ห่างจากรถประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ดูความสว่างครับ สว่างมากเลย โอเค เดี๋ยวผมจะไปเปิดไฟสปอตไลท์ อีกคู่นะครับ เป็นไฟสีเหลืองนะครับ ว่ามันจะสว่างแค่ไหน ตอนนี้ผมก็ได้เปิดไฟทั้งหมด สองคู่นะฮะ คู่บนกับคู่ล่าง รู้สึกว่าจะสว่างมากเลยครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเส้นทาง Channel ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าสปอตไลท์เวลาขับขี่รถจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ